สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโตนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะตุลุวันนี้มีเมนูพิเศษนะครับมากๆเลยมานำเสนอ Aeropress นะครับ Lemon Soda นะครับผมอุปกรณ์เนี่ยจะไม่ยุ่งยากนะฮะเราจะไม่ไม่พึ่งเครื่องชง machine เราจะใช้กระบอกตัวนี้นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะใช้แรงดัน manual นะฮะกดลงไป Aeropress เนี่ยผลิตขึ้นมาที่อเมริกานะครับที่แรกประมาณปี สองพันห้า นะฮะวันนี้เราจะใช้กาแฟเอธิโอเปียนะครับแล้วก็ผงกลิ่นมะนาวนะครับน้ำตาลแล้วก็โซดาปะเดี๋ยวเราไปดูกันขั้นตอนแรกนะครับเราจะเริ่มใส่กาแฟเข้าไปก่อน ยี่สิบ กรัมนะครับ น้ำร้อนอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบสาม องศานะครับเดี๋ยวเราไปบดกาแฟก่อนเลย ถ้าใครไม่มีเครื่องบดแบบ machine นะเราก็ใช้เครื่องบด manual ก็ได้มือหมุนนะครับแนะนำให้บดละเอียดขึ้นมากว่าดริปนิดนึงนะครับแต่ไม่ถึงกับเอสเปรสโซ่มากนะฉะนั้นมันจะค่อนข้างละเอียดกว่า จากนั้นเราจะเริ่มนะครับแกะฟิลเตอร์ออกแล้วเราใส่กระดาษฟิลเตอร์เข้าไปสองชั้นนะฮะขึ้นไปแล้วแต่แต่ว่าเราเลือกใช้สองชั้น เดี๋ยวเราละลายน้ำร้อนหน่อยนะฮะหรือว่าล้างฟิลเตอร์หน่อย เริ่มแรกให้เราใส่กาแฟเข้าไปเลยนะฮะยี่สิบกรัมครับเวลาเราหมุนเนี่ยดึงวาล์วให้ถึงเบอร์สี่เลยนะ เราจะใช้อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งต่อ เจ็ดจุดห้า นะฮะ ratio ผมจะใส่น้ำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับเวลาก็อยู่ที่ประมาณสองนาทีครึ่งเริ่มแรกเราจะบูมพร้อมกับจับเวลานะครับสี่สิบกรัม เรารอเวลาสามสิบวิระหว่างรอเนี่ยเราจะคนนะครับสิบครั้งนะครับ สองสาม อ่ะเราจะให้มันบลูมนะครับอ่ามันจะเริ่มคายแก๊สโอเคสามสิบเอ็ดวิแล้วเทต่อได้เลยฮะ ให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ วนเล็กน้อยอ่า โอเคแล้วก็คนไปเลยครับ สิบครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ระหว่างนี้เราจะเอาฟิลเตอร์นะครับมาครอบไว้ปิด ล็อกนะครับเพื่อไม่ให้กลิ่นอโรมามันระเหยออกระหว่างนี้เราจะแช่ไว้นะครับรอหนึ่งนาทีครึ่ง อ่าหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะฮะเราจะเริ่มพลิกนะครับ แล้วก็เขย่าไปเรื่อยๆนะฮะสิบครั้ง อ่านะครับเพื่อกระตุ้นการสกัดจากนั้นผมจะใช้ศอกแทนมือค่อยๆกดลงไป นะครับ ให้อยู่ประมาณสองนาทีครึ่งนะฮะที่บอกฉะนั้นเราจะไม่รีบสกัดเราจะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับคุณจะได้รสชาติที่หนักแน่นนะฮะวิธีการทำแบบนี้ เอาให้ฟุบเลยนะฮะเพราะว่าเราต้องการความขม โอเค สองนาทีครึ่งพอดีกาแฟมีความเข้มมากนะครับสูตรนี้ถ้ากินร้อนก็ใส่น้ำร้อนเพิ่มเข้าไปประมาณเจ็ดสิบกรัมนะครับจะอร่อยแต่ว่าผมจะไม่นะครับผมจะเอาไปน็อกอุณหภูมิอ่ะ ส่งให้ผู้ช่วยครับเอาไปน็อกให้หน่อยเดี๋ยวเราจะน็อกอุณหภูมิอยู่ที่สองนาทีนะครับให้อุณหภูมิ drop เวลาเราราดบนน้ำแข็งแล้วเนี่ยมันจะรสชาติดีขึ้นจับเวลาไปสองนาที อ่าเรารอกาแฟให้น็อกเราก็มาชงส่วนผสมนะครับมะนาวโซดาเราใส่น้ำตาลเข้าไปสี่ช้อนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ผงรสมะนาวนะครับของ Coffman หนึ่งช้อนชานะครับ นี่ขาดไม่ได้เลยเกลือ อ่ะนะครับอุ๊ย กระเฉาะนิดนึงนะ ใส่น้ำร้อนเข้าไป ห้าสิบกรัมนะครับ หรืออาจจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะสักสามสิบก็ได้นะครับ คนให้เข้ากัน ใส่โซดาครับเข้าไปอีกหนึ่งร้อยกรัมนะครับ คนให้เข้ากัน น้ำแข็งหลอดเล็กนะครับเหมือนเดิม ก็ใส่โซดาเข้าไป อันนี้สองนาทีนิดๆพอดีเลยครับมากาแฟ Aeropress นะครับตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ประมาณน่าจะสามสิบนะแล้วเราก็ค่อยๆเท ลงไปด้านบนแบบนี้นะฮะ พร้อมให้สวยงามหน่อยมะนงมะนาวเลมอนนะครับมีอะไรก็จัดลงไปเลยผมใช้ใบมิ้นท์แล้วกันขอเลือกใบสวยๆนะตบเพื่อให้มันมีความหอมนะฮะอโรมา อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดในตาโตก็จะเป็นในเรื่องของการทำ Aeropress เนี่ยให้ perfect shot หลักๆพวกนี้เราสามารถที่จะไปเพิ่มรสได้นะฮะตามความชอบ perfect shot ของเขา นะครับก็คือเวลาต้องได้แล้วก็นี่นะฮะก้อนเค้กแบบนี้เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟแบบดริปนะครับอลองไปทำดูได้นะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับทาง Facebook กาแฟสด Coffman นะฮะแล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บๆ